อันนี้คือจุดเริ่มต้นจริงๆอะนะ ก่อนหน้านี้คือน้ำจิ้ม <laughs> เป็นน้ำจิ้มแจ่วด้วย ก็คือพี่โด้เนี่ยไปให้สัมภาษณ์ นักข่าวก็มีการถามแหละว่าเออเนี่ยเพราะเดี๋ยวโปรตุเกสเนี่ยต้องไปชิงกับสเปน ซึ่งก็ต้องไปเจอกับยามาลนะครับโรนัลโด้ก็โอ้โหพูดดีมากเออพี่โด้พูดดีก็เป็นนะอะไรเงี้ยคือผมก็รู้สึกอย่างนั้น เฮ้ยคำพูดเมื่อกี้หมายความว่าไงวะ <laughs> เออพี่โด้ก็พูดดีพี่โด้ก็พูดดีพูดชมยามาลอะไรอย่างงี้แหละผมก็เออรู้สึกสบายใจเออพี่โด้ก็เออดีเนาะพอไม่ได้พูดถึงเมสซี่เลยพี่โด้แกก็พูดดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ย หยอกหยอกหยอกพี่โด้เขาชมยามาว่าน้องเล่นดี แต่อย่าไปกดดันอะไรน้องขนาดนั้นปล่อยให้น้องเขาเติบโตในแบบของน้องไป แล้วมันจะมีประโยคนึงที่ทำให้จุดประเด็น ปีนี้ผมว่าคนที่คว้าแชมป์ ยู ซี แอล อ่ะน่าจะได้บัลลงดอร์นี่คือประโยคที่แบบไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยเนอะมันเป็นประโยคที่พี่โด้แค่แสดงออกทางความคิดเห็นนะมึง คือพี่โด้พูดอย่างเงี้ยผมพูดตรงนี้เลยนะ พี่โด้ไม่ผิด เพราะว่าการคว้า ยู ซี แอล ในตอนเนี้ยแล้วไปคว้าบัลลงดอร์ผมว่ามันถูกต้องพี่โด้แกแค่พูดไปแค่นั้นอะว่าแบบว่าเออคนที่ควรได้บัลลงดอร์เนี่ยต้องคว้า ยู ซี แอล เออซึ่งซึ่งแกก็พยายามจะแบบคงจะแบบว่าอวยวิตินยานั่นแหละเพราะว่าเป็นน้องรักของแกอะไรประมาณนั้นน่ะแกไม่ได้มีเจตนาอะไรเว้ยแต่ทีเนี้ยปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ครับคือพอพี่โด้เนี่ยพูดอย่างนั้นไปว่าคนที่จะได้บัลลงดอร์เนี่ยต้องคว้า ยู ซี แอล ทีเนี้ยพี่โด้แกคงลืมแหละว่าแกเคยมีประเด็นในการคว้าบัลลงดอร์ปี สองพันสิบสาม ไว้คือฟรองริเบรี่เนี่ยเขาก็เลยโพสต์ลงอ่ะเขาเรียกอะไรอะ story ไอ จี นะครับว่า so you need to win the Champions League to win the บัลลงดอร์ประมาณแบบว่าอ๋อเหรอคือต้องชนะ Champions League ก่อนเหรอถึงจะได้บัลลงดอร์คือถ้าเราย้อนกลับไปอ่ะทุกคนดูรูปนี้ก่อนครับดูรูปที่ผมขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับคุณเห็นแชมป์นั่นไหมคุณเห็นแชมป์ของฟรองริเบรี่ไหมนี่คือแชมป์ที่ริเบรี่ได้ในปีนั้นคือรวมทั้งหมดคือห้าถ้วยครับแต่ปีนั้นกลับกลายเป็นว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้คว้าบัลลงดอร์ในปี สองพันสิบสาม ไปโดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่มีแชมป์ติดมือแม้แต่นิดเดียวฟังไม่ผิดนะครับโรนัลโด้คว้ารางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันสิบสาม โดยที่ไม่มีแชมป์อันนี้เผื่อบางคนไม่รู้นะเด็กยุคเก่าๆเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกผมเอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้เรื่องแต่ผมดันฟังเยอะผมดันไปดูไปศึกษาข้อมูลเยอะเรื่องบัลลงดอร์อย่างเงี้ยอ่ะอาจจะพูดตรงนี้ด้วยเดี๋ยวไม่แฟร์เดี๋ยวหาแบบมึงพูดแต่ปีสิบสามปีสองพันสิบก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ดราม่าคือปีที่เมสซี่กับอ่าสไนเดอร์นะอันนี้ปีสองพันสิบเดี๋ยวค่อยไปว่ากันท้ายๆแล้วกันเพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะไล่แหละว่าปีเมสซี่เพราะว่ามันจะมีคนที่ออกมาดราม่าแบบเมสซี่ปล้นอะไรด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังรอบที่หนึ่งล้านแปดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเผื่อไอ้คำพูดของผมอะไรพวกนี้มันจะไปเข้าเซลล์สมองเขาถึงแม้มันจะยากเพราะว่าเขาเป็นพวกไม่มีสมองก็ตามนะแต่เป็นว่าปีนั้นพี่โด้ไม่มีแชมป์แต่คว้าบัลลงดอร์แต่ก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าฟอร์มการเล่นและสถิติส่วนตัวของพี่โด้เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมยิงถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะหกสิบเก้าประตูแล้วก็ แอสซิสต์อีกผมจำไม่ได้เท่าไหร่แต่พี่โดคือสถิติปีนั้นของพี่โดคือยิงเอ่อน่าจะเยอะที่สุดของแกละคือหกสิบเก้าประตูแชมป์ไม่มีแล้วก็พาทีมชาติโปรตุเกสอ่าพาทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยผ่านเข้ารอบ qualify ไปได้อ่าอันนี้คือสิ่งที่พี่โดทำได้ตัดภาพมาที่ฟองริเบรี่ก็คือคว้าห้าแชมป์กับบาเยิร์นมันก็เลยทำให้มีประเด็นดราม่านะตอนนั้นเพราะว่าพี่โดก็ไม่ได้ ยู ซี แอล ทำไมพี่โดได้อะไรแบบนี้คือแกก็เคยสวนสวนพี่โดกลับประมาณนั้นแหละและประเด็นคือฟองริเบรี่เนี่ยแกจะเป็นคนที่ออกมาพูดตลอดครับว่าผมโดนปล้นรางวัลบัลลงดอร์ผมโดนโดปล้นเออคือแกพูดตรงๆเลยว่ารางวัลปีนั้นควรเป็นของแกไม่ใช่ของพี่โดอ่ะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งพี่โดก็ไม่มีการตอบโต้อยู่แล้วนะครับพี่โดเขาไม่มานั่งให้ค่าอะไรพวกนี้อยู่แล้วอืมแต่ฟองริเบรี่แกคงฝังใจอ่ะแกก็เลยโพสต์ออกมาแบบนั้นมันก็เลยมีดราม่าอ่ะทีนี้พอพอมันมีดราม่าอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าแฟนพี่โดเขาออกออกมาปกป้องแล้วก็ด้อยค่าว่าเฮ้ยทำไมริเบรี่ถึงมั่นใจมากว่าตัวเองเนี่ยจะได้บัลลงดอร์ทั้งที่ฟอร์มตัวเองก็ไม่ได้ดีเด่อะไรไปเอารูปพวกนี้ออกมาคือฟอร์มหรือเขาเรียกอะไรเรตติ้งอ่ะอ่าคือคะแนนในนัดที่เล่นใน ยู ซี แอล อะไรแบบนี้เอามาลงซึ่ง ซึ่งพูดตรงๆนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแฟนคลับพี่โดเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องกติกาการโหวตบัลลงดอร์มากน้อยแค่ไหนคือคุณดูแค่ฟอร์มการเล่นใน ยู ซี แอล อย่างเดียวไม่ได้สิ่งที่คุณควรดูก็คือฟอร์มการเล่นทั้งฤดูกาลครับบัลลงดอร์โหวตให้กับนักเตะที่เล่นดีทั้งฤดูกาลไม่ใช่โหวตให้กับนักเตะที่เล่นดีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจใหม่โดยเฉพาะแฟนคลับพี่โดที่ยังเชื่อแบบนั้นแล้วก็เอารูปพวกนี้ออกมาบางคนบอกว่าไม่เห็นเก่งเลยยิงแค่ประตูเดียวอะไรแบบนี้ซึ่งเฮ้ยถ้าคุณคิดอย่างนั้นอ่ะแสดงว่าคุณนี่ไม่ได้เข้าใจเรื่องบัลลงดอร์เลยแล้วทำไมคุณมาด่ามาด้อยค่าเขาคือฟองริเบรี่นะครับอาจจะไม่ใช่นักเตะแบบพี่โดที่แบบโอ้โหยิงประตูถล่มทลายแต่เขาเป็นหัวใจของทีมเท่าที่ผมฟังมาคือผมไม่ได้ดูหรอกหาข้อมูลอ่ะอ่ะคือผมไม่ได้แบบแค่มาเองอ่ะผมหาข้อมูลไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่ามันจริงเพราะว่าหลายที่อ่ะมันพูดตรงกันว่าริเบรี่เนี่ยเป็นเหมือนฟันเฟืองชิ้นสำคัญของทีมครับแบบว่าโอเคแกอาจจะไม่ได้แอสซิสต์แต่แกเนี่ยจ่าย key pass หรือจ่ายลูกที่ทำให้เพื่อนเนี่ยไปทำประตูกันได้เยอะที่สุดในยุโรปแกได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปอะครับมันคือเครื่องการันตีนะว่าแกทำได้ดีถึงแม้ว่าแกจะยิงน้อยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากให้แฟนพี่โดเข้าใจแล้วก็อย่าไปคิดแค่ว่าฟอร์มเห็นตัวเลขอย่างเงี้ยแล้วแปลว่าไม่คู่ควรกับบัลลงดอร์คุณลองไปดูนะครับถ้าสมมุติเราวัดกันที่เรตติ้งผมพูดเลยตั้งแต่เมสซี่เริ่มเล่นฟุตบอลมาเนี่ยประมาณสักตั้งอ่ะผมยกตั้งแต่ปี สองพันเก้า ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเมสซี่เนี่ยได้บัลลงดอร์ทุกปีถ้าคุณจะเอาแค่เรตติ้งเพราะเมสซี่เป็นคนที่มีเรตติ้งดีที่สุดในยุโรปมาเป็นสิบกว่าปีใช่ไหมหรือถ้าคุณมองว่าคนที่ทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เยอะที่สุดเนี่ยควรที่จะเป็นคนที่ได้บัลลงดอร์ผมบอกเลยเมสซี่ก็ได้มากกว่าสิบปีโรนัลโดจะไม่ได้เลยมีได้อยู่ปีนึงนั่นแหละปีตั้งแต่ปีสิบสามเนี่ยมั้งแต่ถ้าโดยรวมจริงๆอ่ะเมสซี่คือเยอะทุกปีเพราะงั้นเมสซี่ก็จะกลายเป็นคนที่ได้บัลลงดอร์ทุกปีอะดินั่นแหละนะครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปีสองพันสิบสามเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสงสัยก็คือมันอยู่ๆมันมีการเลื่อน <laughs> เลื่อนโหวต <laughs> อ่าสมมุติเราต้องโหวตวันเนี้ยอ่าสมมติวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ต้องโหวตแล้วอยู่ๆก็เลื่อนโหวตไปสองอาทิตย์แล้วในช่วงสองอาทิตย์นั้นดันพี่โดมีการแข่งขันพอดีอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแปลกๆเหมือนประมาณแบบว่าเอ๊จงใจเลื่อนให้พี่โดได้รางวัลหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ๋อมีอีกประโยคนึงที่อยากพูดไอ้ถ้าถ้าถ้าปีสองพันสิบสามโรนัลโดไม่ได้ริเบรี่ก็ไม่ได้อยู่ดีพอเมสซี่ได้ที่สองคืออย่างนี้ครับถ้าคุณใช้คำว่า what if อะใช่ไหมใช้คำว่าถ้าถ้าโรนัลโดไม่ได้ก็คือมันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วไงสุดท้ายโรนัลโดได้ไปแล้วไงนึกออกปะคือแบบมันเกิดขึ้นไปแล้วแต่ถ้าคุณใช้คำว่าสมมุติขึ้นมาว่าสมมุติถ้าโรนัลโดไม่ได้และเมสซี่ได้ที่สองเมสซี่ก็คงได้ที่หนึ่งอยู่ดีคือผมก็สมมุติกลับเหมือนกันถ้าผลโหวตไม่มีการถูกเลื่อนและโหวตแบบตามปกติริเบรี่อาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้อ่ามันก็ใช้ what if ได้เหมือนกันครับริเบรี่เขาอาจจะคิดแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจฟองริเบรี่แกหน่อยไม่ใช่แกแบบโอ้โหแม่งด่าแบบริเบรี่ขนาดนั้นริเบรี่แกคงเซ็งอะครับมันเป็นรางวัลที่แกคงอยากได้จริงๆอะเออแล้วแกไม่ได้คุณคิดดูอะได้ทุกแชมป์อะแล้วเล่นดีสุดในทีมอะทำไมถึงไม่ได้อะเออแต่ก็เข้าใจนะแฟนคลับพี่โดเขาก็คงมองแบบโอ้โหแต่พี่โดคือแบกแบกแบบว่าสุดๆเลยนะอะไรเงี้ยพามาดริดไปนู่นไปนี่แต่ก็ไม่ได้แชมป์ไงประเด็นน่ะต่อให้แบกก็จริงอะแต่ไม่มีแชมป์มาสิใช่ไหมล่ะมันต่างกันตรงเนี้ย อ่ะทีนี้เรากลับมาที่บัลลงดอร์ในแต่ละปีก็แล้วกันซึ่งมันมีแฟนคลับหลายคนที่เป็นแฟนคลับพี่โดเนี่ยมาคอมเมนต์ประมาณแบบว่าแต่เมสซี่ของมึงอ่ะก็ปล้นไปเยอะเหมือนกันนะผมเหนื่อยใจที่จะพูดประโยคเดิมๆนะครับสำหรับเมสซี่อ่ะมีปีไหนที่มีข้อคอรหาบ้างผมใบ้ให้ทุกปีไอ้เหี้ยเมสซี่ได้คือคอรหาหมดแต่เอาเป็นปีที่หลายๆคนก็คอรหาอ่ะถ้าที่นึกออกตอนนี้นะสองพันสิบอันนี้ยอมรับว่าเอออันนี้แม่งน่าคอรหาจริงสองพันสิบเก้าอ่าสองพันสิบเก้านี่เริ่มมีข้อคอรหานะสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมแล้วก็ยี่สิบสามคุณสังเกตเห็นอะไรป่ะตั้งแต่ปีสิบเก้าถึงยี่สิบสามทำไมปีที่เมสซี่ได้บัลลงดอร์แล้วถึงดราม่าเพราะอะไรเพราะมันมีอยู่คนนึงไม่ติดหนึ่งในสามไม่ใช่ไม่ใช่เพราะมันมีอยู่คนนึงไม่ได้บัลลงดอร์เลยอ่ะพูดกันตรงๆถูกไหมพูดถึงปีสองพันสิบเก้าอีกรอบหนึ่งแล้วกันทำไมบัลลงดอร์ปีสองพันสิบเก้าถึงไม่ใช่ฟานไดที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์มันคือเป็นคะแนนมันเฉลี่ยกันนะครับคือลิเวอร์พูลมันโดดเด่นหลายคนมันเลยลงไปหลายคนแต่เมสซี่อ่ะในบาร์ซ่ามันไม่มีใครโดดเด่นเท่าเมสซี่อีกแล้วก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เขาจะโหวตให้บาร์ซ่าเขาก็โหวตให้เมสซี่คนเดียวประมาณนั้นเอาง่ายๆคือเขาโหวตสามอันดับอ่ะมันมีเมสซี่ติดอยู่เยอะเอออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามจะมีเมสซี่อยู่เยอะอะไรเงี้ยพอคะแนนมันเฉลี่ยออกมามันกลายเป็นเมสซี่ที่คะแนนชนะฟานไดแค่นี้แหละครับใช่ใช่แล้วคะแนนแต่ละอันดับมันไม่เท่ากันเออเอาง่ายๆคือคะแนนแม่งเฉลี่ยกันออกมาแล้วกลายเป็นเมสซี่คะแนนเยอะกว่าแค่นั้นเองมันไม่ได้เข้าใจยากถามว่าเมสซี่ปล้นไหมเออเมสซี่ปล้นก็ได้ถ้าคุณเป็นความคิดแบบเด็กปสองอ่ะคุณคิดอย่างนั้นไปเลยเพราะว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าคุณยังเด็กอยู่คุณยังสมองไม่ได้โตขนาดนั้นเออคือถ้าคุณแบบโตพอที่จะเข้าใจอะไรบ้างแล้วคุณจะเข้าใจแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจคือคุณยังโง่อยู่คุณก็ต้องไปศึกษาให้มันฉลาดขึ้นนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาปี ส องพันยี่สิบเอ็ด ทำไมไม่ใช่เลวานที่ได้บัลลงดอร์ปีนี้นะครับผมตอบให้ง่ายนะถ้าคุณไม่ใช่ควายเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยแต่ถ้าคุณเป็นควายเนี่ยคุณอาจจะยังไม่เข้าใจก็คือปี สองพันยี่สิบ มันยกเลิกแล้วปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันควรเป็นเลวานที่ได้แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมสซี่กูคว้าแชมป์ไงเมสซี่กูคว้าแชมป์ทวีปแล้วมันมี story แล้วมันมีคนโหวตเยอะกว่าถ้ามึงไม่ใช่ควายมึงจะเข้าใจทันทีว่ามันคนละปีไอ้โง่ปี สองพันยี่สิบ คือเลวานแต่มันยกเลิกมึงไปด่าบัลลงดอร์นู่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเขาไม่ยกเลิกแล้วปีนั้นเมสซี่เด่นกว่าเขาก็เลยโหวตให้เมสซี่กันมึงโง่มึงไม่เข้าใจถ้ามึงไม่ใช่ควายมึงจะเข้าใจง่ายๆมันคนละปีแค่นี้มึงไม่รู้ทำมาเป็นแบบโอ้เมสซี่ปล้นเลวานโถ่เอ้ยไอ้กระบือ เรื่องแค่นี้มึงยังไม่รู้เลยโถ่เอ้ยแล้วมาคอมเมนต์แบบปล้นโอ้โหข้อมูลทำมาพิมพ์หาลงหารูปข้อมูลมึงมันโง่กันจริงๆเลยปี สองพันยี่สิบ มันยกเลิกไอ้วัวผมละงง ไอ้พวกหมอนี่มันไม่ได้เข้าใจอะไรเลยนะครับมันยังเข้าใจว่าเออก็ให้เหมารวมไปเลยสิแบบมึงจะมาให้เหมารวมอะไรบัลลงดอร์เขาแยกเป็นปีต่อปีมึงงงอะไรและปีล่าสุดเป็นปีที่ก็เข้าใจไม่ยากแต่ก็เห็นใจเพราะว่าฮาแลนด์เนี่ยแม่งคว้าทริปเปิลแชมป์ยิงสามสิบห้าประตูแต่ดัน เสือกเป็นปีที่ลิโอเนลเมสซี่เขา complete ทุกอย่าง
มีคนคาบ้าเอ้ยมีคน
นะครับ
donate มา
ขอโทษได้ไหมที่ผมโง่ไอสัตว์
โอเคได้ได้ได้ไปเลยให้โง่ให้โง่คือมันดันเป็นปีที่เมสซี่อ่ะดัน complete ดันเป็นปีที่เมสซี่เนี่ยประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างกับโลกฟุตบอลอ่ะมันแค่นั้นเลยเว้ยมึงซวยมากแล้วประเด็นบางคนบอกว่าโอ้โหได้แค่แชมป์โลกเมสซี่กูเนี่ยไม่ได้แบบว่าไปติดทีมเฉยๆครับเมสซี่ไม่ได้ไปติดทีมอาร์เจนตินาถ้าใครดูฟุตบอลโลกได้ดูอาร์เจนตินาเล่นมึงจะเข้าใจอ่ะกูพูดแค่นี้แล้วกันแข่งเจ็ดนัดอะเมสซี่กูเป็น เอ็ม วี พี ไปแล้วห้านัดอะมึงคิดเอาว่าเนี่ยคือคนแบกหรือคนเกาะคือมึงมึงเห็นเมสซี่ไปนั่งข้างสนามไหมล่ะหรือมึงเห็นเมสซี่ไม่ได้ชูถ้วยไหมล่ะสุดท้ายเมสซี่เขาเป็นคนชูถ้วยแล้วคุณไปดูนะครับสถิติเมสซี่ได้รางวัลโกลเด้นบอลก็คือรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ก็แปลว่าเมสซี่เนี่ยเด่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์นั้นกี่ชาติที่มาแข่งกัน กี่นักเตะกี่คนที่มาลงมาแข่งอะเมสซี่เป็นคนเดียวที่ได้รางวัลนั้นก็คือรางวัลที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นั้นแล้วมึงอย่ามึงอย่าไปคิดนะว่าเฮ้ยเมสซี่ก็ยิงน้อยพอเอ็มบัปเป้ได้รางวัลรองเท้าทองคำมึงไปดูนะครับรองจากเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้น่าจะยิงแปดแอสซิสต์สองประมาณนั้นมั้งแต่เมสซี่ยิงเจ็ดแอสซิสต์สามห่างกับเอ็มบัปเป้นิดเดียวคือแบบนั่นแหละนะครับแล้วบางคนก็บอกเออเขาแค่บอลโลกแข่งเจ็ดนัดอย่างเงี้ยอ่ะ พี่โดแข่งมากี่รอบแล้วได้สักครั้งยังอะ